ไม่ลองไม่
คือไม้นะครับก็ถือโอกาสย้อนกลับมาตอนไปมหาลัยอีกครั้งหนึงนะครับไมค์ก็จะมาพูดในเรื่องการแต่งชุดมหาลัยกันครับคือผู้ชายเราอ่ะจะมีเสื้อเชิ้ตขาวตัวเดียวที่แบบเป็นพระเอกเลยครับใส่ไปมหาลัยก็คือได้แล้วอย่าลืมใส่กางเกงด้วยนะไม่ได้ไม่ได้แต่ก่อนจะไปดูกันเนี่ยครับใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ในครั้งต่อไปเรื่องกลิ่นตัวนอนไม่หลับทำยังไงดีครับหรือว่าเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมในครั้งต่อไปก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่น กระดิ่งนะครับแล้วเรามาดูดีไปพร้อมๆกันนะครับถ้ากด subscribe แล้วเรามาดู4ข้อการแต่งชุดมหาลัยให้ดูสนุกและ มีสไตล์มากยิ่งขึ้นครับค้างอะไรวะไม่ได้ไม่ได้ 1. เปลี่ยนลุคด้วยเสื้อแจ็คเก็ตครับเป็นสิ่งหนึ่งครับที่ไมค์เนี่ยชอบใส่มากครับตอนไปมหาลัยเนาะแค่เราเปลี่ยนแจ็คเก็ตครับก็สามารถทำให้เราเนี่ยมีบุคลิกภาพที่แตกต่างกันแล้วเนาะอันดับแรกนี่ชุดธรรมดาทั่วไป นี่ก็จะแบบเท่ๆหนุ่มเกาหลีได้เลยนะเห็นปะต่อมาครับแจ็คเก็ตยีน อันนี้คือซื้อมาตอนประมาณปีหนึ่งตอนนี้ก็ จะ26แล้วก็ยังใส่อยู่นะครับ ก็แบบดูเท่แล้วอะนี่คือพี่ต่อฮอร์โมนเลยนะเว้ย ไม่ได้ไม่ได้ให้ดูอีกตัวหนึ่งว่ามันจะลุคเปลี่ยนไหมอะ สีขาวแต่ว่าเป็นผ้ายีนนะครับจริงๆแจ็คเก็ตอะแต่ละคนก็มีความชอบแตกต่างกันเนาะเอาที่ว่าเราใส่อะไรแล้วแบบรู้สึกมั่นใจใช่ไหมครับก็ใส่ได้เลยนะจ๊ะ นี่ จริงๆมันก็มันก็ได้นะ เวลาเราแบบเดินเปลี่ยนวิชาเรียนไปใช่ไหมครับหรือว่าแบบไปกินข้าวกลางวันอ่ะเอาแจ็คเก็ตมาคลุมปุ๊บ แสงแดดไม่สามารถทำอะไรได้แล้วจ้าถูกใจสิ่งนี้มากเลยครับ 2. เท่ง่ายๆด้วยกางเกงที่หลากหลายครับเข้ามหาลัยปีหนึ่งเนี่ยนะครับทุกคนควรใส่กางเกงสแล็กสีดำเนาะแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับต่อให้เราแบบใส่กางเกงสีดำนะครับเราก็ควรเลือกกางเกงนะครับให้เข้ารูปทรงกับกางเกงเนาะคืออย่างหนึ่งครับแม่จะแนะนำครับว่ากางเกงสแล็กเนี่ยควรเป็นกางเกงสแล็กกระบอกเล็กนะครับเพราะว่าทรงกระบอกเล็กแบบไม้เนี่ยมันทำให้ช่วงขาน่ะดูยาวมากยิ่งขึ้นเห็นปะตรงปลายเนี้ยครับ อย่ากองหรือว่าเต่อจนเกินไปนะครับเพราะว่าทำให้ช่วงขาดูสั้นอ่ะเห็นปะเต่อไปก็แบบเนี่ย สั้นๆตันๆไม่ได้ครับอย่างนี้คือแบบไม่สุภาพเลยนะครับทีนี้การเลือกกางเกงนะครับสแล็กเนี่ยมาแนะนำเลยครับว่าควรไปเลือกที่ร้านขายกางเกงแล้วก็ลองสวมใส่เลยครับใส่ปุ๊บแล้วแบบดูหน้ากระจกเฮ้ยเรามั่นใจปะวะเฮ้ยทรงสวยปะวะถ้าเกิดแบบเราถูกใจครับเราชอบเราก็ซื้อตัวนั้นมาได้เลยครับถ้ากางเกงมันแบบเลือกผิดรูปเนี่ยเป็นยังไง ความแน่นนะมันไม่ได้เห็นปะ คือถ้าเกิดมันรัดจนเกินไปอ่ะมันทำให้ขาดูแบบดูเล็กไปแล้วแบบ แล้วเวลาเดินอ่ะมันเดินแบบมันเดินไม่เท่อ่ะแต่ในบางมหาลัยครับก็อาจจะแบบมีการใส่กางเกงที่หลากหลายแล้วนะครับเช่นเนี่ยกางเกงสแล็กสีครีมได้หรือว่าเป็นกางเกงสแล็ก สีกลมกลมกางเกงยีนนี่ ฮึบ เห็นปะว่ากางเกงยีนเนี่ยก็สามารถใส่ได้นะครับแต่ถึงอย่างไรนะครับเราไม่ควรใส่กางเกงยีนขาดจนเกินไปกางเกงขาสั้นกางเกงวอร์มนะครับเพราะว่ามันเป็นการไม่เกียรติอาจารย์แล้วก็ไม่เกียรติมหาลัยเนาะข้อ3มีสไตล์ด้วยปลาเก๋าเฮ้ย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 กระเป๋าเฮ้ยถูกแล้วผู้ชายเนี่ยสามารถมีกระเป๋าที่หลากหลายครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับว่าต่อให้เราใส่กางเกงสแล็กสีดำแค่มีปลาเก๋ายังไม่จบไม่ได้ไม่ได้กระเป๋าก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วอ่ะลองดูกระเป๋าเป้นี่ เห็นปะโอ๊ยปวดไหล่เนี้ยใส่ไหล่ขวาแต่จริงๆไม่แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ไว้ข้างเดียวอะตรงเนี้ยถ้าเกิดมันมีการถ่วงหนักเยอะๆใช่ไหมครับสรีระเราอะจะผิดรูปไมค์เคยเป็นครับคือแบบใส่ตลอดไว้ตอนมัธยมอะเฮ้ยเดินอย่างนี้เลยจ้า ไหล่เบี้ยวก็เอาแค่นี้ก็ได้ครับนี่กระเป๋าเล็กข้างหน้านะครับถือหนังสือนี่เฮ้ย มันก็ได้ว่ะกระเป๋าตังค์ครับเป็นทริคอย่างหนึ่งครับคือไม้อะจะไม่ค่อยชอบเอากระเป๋าตังค์มาไว้ข้างหน้าอย่างนี้เห็นปะว่ามันดูแบบตุงๆอะไว้ข้างหลังแล้วแบบตุงไปใหญ่อีกดูก้นใหญ่ให้เอากระเป๋าตังค์อะแสดงกระเป๋าอีกทีหนึ่งเฮ้ย อยู่ดีก้นก็เลยว่าทันทีทันใดคือมันง่ายมากเลยอะประมาณนี้นะข้อ4เครื่องประดับอย่าให้ขาดไปถึงสร้อยอย่าให้ขาดไม่ได้ไม่ได้เครื่องประดับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผู้ชายอะครับมีได้ไม่แปลกเห็นปะเฮ้ยมันไม่ว่างแล้วอะมันมีนาฬิกามาแล้วเห็นปะจริงๆนาฬิกามันชอบใส่อะไรได้บ้างกำไลข้อมือเห็นปะถามว่าได้ไหมมันก็ได้ไม่ผิดสองข้างแล้วแบบเฮ้ยมันเยอะไปไม่ชอบเอานาฬิกาออกข้อมือเดียวมันก็ได้อะจริงๆนะครับเราสามารถ mix and match ข้างนึงเนี่ย3อันก็ได้นะไม่ผิดแล้วแต่เรานะครับนาฬิกาอย่างหนึ่งแบบเผื่อสาวถามเฮ้ยไมค์กี่โมงแล้วคะแบตหมด แว่นสายตาเฮ้ยพี่ค่ะผมสายตาไม่สั้นเลยอะทำยังไงดีสายตาแฟชั่นสิเอามาใส่นี่ผมเฟชชี่ไม้นะครับปี1ครับไม่ได้ไม่ได้อย่างหนึ่งที่ไม้อยากจะแนะนำนะครับคือแว่นตากันแดดเนี่ยใส่ปูแล้วแบบ มันทำให้แบบว่าเฮ้ยดูเป็นเซเลบป่ะเฮ้ยคนนี้ใครอะเฮ้ยดาราหรือเปล่าอ๋อเปล่าจ้ากันแดด จบแล้วนะครับสำหรับ4ข้อนะครับการแต่งชุดมหาลัยให้เราดูดีมีสไตล์ไม่ผิดกฎมหาลัยเนี่ยจริงๆมันแต่งได้ง่ายมากนะครับอย่างหนึ่งคือเป็นสิ่งที่แบบตายตัวมากๆเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยคือในเรื่องของแฟชั่นในเรื่องของสไตล์นะครับพัฒนาขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับยังไงก็อย่าลืมไปแต่งตัวตามนะครับแล้วก็อย่างนึงคือต้องตั้งใจเรียนนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์ แต่งชุดมหาลัยแจ็คเก็ตกางเกงปลาเก๋าและอaccessoryครับ